สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเรื่องการคมนาคมค่ะ วันนี้นะคะครูหญิงก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้กับยานพาหนะนะคะ ที่พาเราจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้นะคะ ซึ่งเด็กๆเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ อันแรกนี้ก็คือนี่เลยค่ะ มอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะเอาละค่ะ เรามาดูวิธีการใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ เด็กๆนะคะยังเป็นเด็กอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหน้าที่ในการขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ยังเป็นของผู้ใหญ่นะคะ ให้เด็กๆ ผู้ใหญ่ก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ ขับมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะคะ ส่วนเด็กๆนะคะก็จะนะคะมาขึ้นตรงนี้ค่ะเด็กๆ มันจะมีข้อพักเท้าอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆเอาลงแบบนี้นะคะ ถ้าจะซ้อนผู้ใหญ่นะคะ ก็เหยียบตรงนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาซ้อนตรงนี้ค่ะ นี่แล้วฝั่งนี้นะคะเด็กๆคะ ฝั่งนี้เด็กๆก็จะต้องระวังท่อไอเสียตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันร้อนเห็นไหมคะนี่ตรงนี้นะคะ มันจะร้อนนะคะ เด็กๆจะไม่เอามือเอาขาเอาเท้าไปสัมผัสตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันร้อนนะคะ มันเป็นท่อไอเสียแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเด็กๆ ผู้ใหญ่ขับข้างหน้าเด็กๆนั่งข้างหลังนะคะ ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะนี่ต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็เกาะเอวคุณพ่อคุณแม่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้แน่น ๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ตก ไม่เอามือไปจับด้านหลังแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่เอามือไปจับพนักข้างหลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะตกได้นะคะ ให้มาเกาะเอวคุณพ่อคุณแม่ไว้นะคะ เอาละค่ะนี่ก็คือการนะคะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรถยนต์ค่ะ ซึ่งรถยนต์นะคะก็มีอยู่หลายแบบนะคะ วันนี้ครูหญิงจะพาเด็กๆนะคะ มาดูรถยนต์นะคะ ที่เด็กๆได้คุ้นเคยนะคะ แล้วก็สอนวิธีการนั่งรถยนต์ที่ถูกต้องนะคะ รถคันนี้นะคะก็คือรถเก๋งนะคะ ที่เรียกว่ารถเก๋งนะคะ เพราะว่านะคะจะเป็นแบบนี้นะคะคันเล็กๆนะคะ มีอยู่4ประตูนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะลูก คันนี้นะคะ คันนี้จะคันใหญ่หน่อยนะคะ เรียกว่ารถกระบะนะคะ รถกระบะนะคะ4ประตูนะคะ นี่เหมือนกันนะคะ มีอยู่4ประตูนะคะ แล้วก็ตรงด้านหลังกระบะตรงนี้นะคะ เด็กๆมาดูใกล้ๆเลยนะคะ <laughs> ตรงด้านหลังกระบะเนี่ยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เป็นที่ไว้ใส่ของนะคะ เป็นที่ไว้ขนของนะคะ เขาถึงเรียกว่ารถกระบะ เพราะว่ามีกระบะด้านหลังนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะ รถแบบนี้นะคะ จะคันใหญ่เหมือนกับรถกระบะเลยนะคะคันนี้นะคะก็คือนะคะ รถครอบครัวค่ะ รถครอบครัวหมายถึงว่ามี7ที่นั่งนะคะ เด็กๆเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ รถที่มี7ที่นั่งนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวครูหญิงเปิดให้ดูนะคะ ก็มีที่นั่งข้างในอยู่นะคะนะคะ1 2 3 4นะคะ แล้วก็ด้านหลังไปอีกนะคะ ก็จะได้ครบ7คนนะคะ คือเป็นรถที่พาสมาชิกในครอบครัวนะคะ ไปอย่างที่ต่างๆได้นะคะ บรรจุคนได้เยอะนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวครูหญิงนะคะ จะสาธิตวิธีการนั่งนะคะสำหรับเด็กๆให้ดูนะคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ จะไปนั่งฝั่งนู้นไม่ได้นะคะ เพราะเด็กๆยังขับไม่เป็นนะคะ เด็กๆจะเป็นผู้นั่งนะคะที่ดีนะคะ ก็ต้องให้ผู้ปกครองนะคะ กดสวิตช์ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดประตูตรงนี้นะคะ ก็ใช้มือ2มือเลยค่ะ จะได้มีแรงเยอะๆในการเปิดนะคะ เปิดปุ๊บ แล้วก็ ขึ้นมานั่งนะคะ ขึ้นมานั่งให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะครูหญิงจะสอนคาดเบลต์นะคะ เอาละค่ะ เวลาปิดประตูนะคะ ก็ให้เด็กๆปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะ <laughs> แล้วก็เวลาที่นะคะ เด็กๆจะเปิดนะคะ มันก็จะมีปุ่มล็อกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นสี ตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกนะคะ ถ้าเด็กๆเปิดออกไปแบบนี้ เปิดไม่ได้นะคะ ถ้าเด็กๆติดอยู่ในรถนะคะ ก็ให้ปลดล็อกตรงนี้นะคะลูก อย่าลืมนะคะ ปลดล็อกตรงนี้ ถึงจะแงะตรงนี้ออกไปได้แบบนี้ ถึงจะปลอดภัย เข้าใจไหมคะ นี่ก็คือการล็อกรถแบบนี้นะคะ ถ้าล็อกแบบนี้เปิดไม่ได้ ให้ดูปุ่มตรงนี้นะคะ แงะออกแบบนี้นะคะ ถึงจะเปิดได้นะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นการคาด belt นะคะ ก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ belt ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆสามารถดึงได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเสียบตรงรูนี้นะคะ รูสีแดงตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะคะ เด็กๆก็ต้องคาด belt แบบนี้ค่ะ นะคะ ดึงมาพาดตรงพุงเลยนะคะ เส้นล่างจะพาดพุงนะคะ อีกเส้นหนึ่งจะพาดไหล่ไว้นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เสียบไว้ตรงนี้เลย ให้มันดังแกรก นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลานั่งนะคะ ไม่กดอันนี้เล่นนะคะ เข้าใจไหมคะ ไม่กดประตูกระจกเล่น แล้วก็ไม่เอามือยื่นออกไปข้างนอกกระจกนะคะ เป็นอันตรายนะคะ เวลานั่งก็นั่งให้เรียบร้อย นั่งแบบสบายๆนะคะ แบบนี้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่ครูหญิงนะคะ พาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักยานพาหนะใกล้ตัวนะคะ ที่เด็กๆนะคะ ได้ใช้นะคะในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็วิธีที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยของเด็กๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันนะคะ ใบงานให้เด็กๆหยิบหน้านี้ขึ้นมาค่ะนะคะ เป็นหน้าของนะคะ การ นะคะคมนาคมในรูปแบบต่างๆค่ะนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพการคมนาคมให้ถูกต้องแล้วระบายสีให้สวยงาม การคมนาคมก็คือการพาตัวเราไปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งค่ะ ถ้าสมมติว่าไปแบบไกลๆต่างประเทศนะคะ เราก็จะใช้ นี่เลยนะคะรถนะ เครื่องบินนะคะถ้าเราจะขนของเยอะๆนะคะก็ใช้รถบรรทุกเนี่ยนะคะถ้าเราจะเดินทางนะคะแบบว่าไม่ไกลมากนะคะอาจจะใช้รถไฟปูนๆนะคะถ้าเราจะแล่นเรือนะคะในท้องทะเลนะคะก็จะใช้เรือใบแบบนี้นะคะเอาละค่ะเรามาดูสิคะเครื่องบินนะคะต้องอยู่ตรงไหนคะลูก นะคะถนนอากาศในน้ำหรือรางรถไฟคะ เครื่องบินก็ต้องอยู่บนอากาศนะคะบนท้องฟ้าก็โยงไปนะคะรถบรรทุกค่ะควรจะอยู่ตรงไหนคะเด็กๆถนนท้องถนนก็มาเลยนะคะรถไฟค่ะ อยู่ตรงรางรถไฟเนาะแล้วก็เรือใบก็อยู่ที่ท้องทะเลแบบนี้นะคะโยงเส้นนะคะเขียนชื่อแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะถ่ายรูปคู่กับผลงาน1รูปนะคะ เอาละค่ะเสร็จแล้วครูหญิงจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้ค่ะ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะเปิดไปที่หน้านี่เลย1กับ6ค่ะเอาละค่ะเรามาดูนะคะ อันนี้นะคะทุกอย่างเขาเรียกว่ายานพาหนะนะคะยานพาหนะชนิดต่างๆมีอะไรบ้างนะคะเขียนคำตามรอยประและระบายสีภาพให้สวยงามค่ะอันนี้นะคะเป็นรถไฟสมัยใหม่ค่ะนะคะไม่ใช่รถไฟแบบฉึกฉักฉึกฉักแล้วนะคะเป็นรถไฟฟ้าค่ะที่จะใช้ความเร็วสูงปิ้วเลยนะคะซึ่งรถไฟฟ้านี้นะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะถ้าเด็กๆได้ไปที่กรุงเทพเด็กๆก็จะได้นั่งรถไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะรถไฟ รถไฟ ต่อไปค่ะนี่นะคะเป็นอะไรเอ่ยที่แล่นอยู่ในท้องทะเลค่ะ นั่นก็คือเรือนั่นเองนะคะเรือนะคะก็อยู่บนท้องทะเลนะคะก็สามารถไปนั่งเล่นนะคะชมวิวได้หรือว่าเรืออยู่ที่แม่น้ำก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องบินเครื่องบินนะคะถ้าเด็กๆนะคะจะเดินทางไปไกลๆนะคะไม่อยากนั่งรถไปไกลนะคะก็ใช้เครื่องบินโดยสารได้นะคะไปต่างประเทศหรือว่าข้ามจังหวัดก็ได้นะคะต่อไปค่ะนี่ รถยนต์ รถยนต์นะคะรถยนต์นี่เราก็ใช้กันบ่อยนะคะว่าเราจะไปต่างจังหวัดหรือว่าไปตลาดไปซื้อของนะคะตามที่ต่างๆเด็กๆก็จะนั่งรถยนต์เนาะก็เขียนตามรอยนะคะระบายสีให้สวยงามค่ะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผลงานมาอีก1รูปนะคะ เอาละค่ะวันนี้ครูหญิงลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ